เพื่อนพูดว่าเขาเนี่ย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สิต้มหน่อไม้ได้บัดนี้ หน่อไม้เอามาหลายมื้อแล้ว ต้มไว้กันนะครับผม ต้มหน่อไม้ไว้กัน สับหน่อไม้ต้มไว้กัน เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าฮัก เลี้ยงหน่อไม้ต้ม เลี้ยงหน่อไม้ต้ม โอ้ คือเนาะ เพิ่นว่ามันสิแข็ง คือว่า ถ้าโดนกว่านี้มันสิแข็ง มันสิแข็ง เอาไว้โดนมันสิแข็ง นี่ก็เริ่มจะแข็งแล้ว ก็เลยสิต้มไว้ ต้มไว้ หาต้มอันอ่อนๆ นี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ย หาต้มอันอ่อนๆ อันแก่ๆ เฮาก็บ่ต้มแล้วเนาะ อันแก่ๆ แข็งๆ เฮาก็บ่ต้ม เฮาต้มอันอ่อนๆ อ่อนๆ อยู่ เดี๋ยวเราก็ต้ม <coughs> ต้มได้เฮาก็ต้มนะครับผม ต้มบ่ได้เฮาก็บ่ต้ม ใบมันออก ที่จริงมันก็ต้มได้เบิดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแบบเฮาก็เลือกเอา เฮาก็เลือกเอาต้ม เฮาก็เลือกเอาไปต้ม หน่อไม้เอามาจากกกอกนะครับ แต่เบิ่งมันสิต้มกินได้บ่ ต้มกินบ่ได้ก็เททิ้มเนาะพี่น้องเนาะ ก็แกงให้พ่อให้แม่กินแล้ว วันนี้ก็สิต้มกินกับแจ่วตัวบัดนี้ มื้อแลง มื้อแลงก็ต้มกินกับแจ่วนะครับผม กินกับน้ำพริกนะครับผม หาตำแจ่ว ตำแจ่วพริกสดนะ ตอนแรกก็ว่าสิหาปลาทูมาป่นนะ แต่ว่าตำแจ่วพริกสดกินข้าวกับแจ่วก็ได้ดอกนะ พี่น้องเอ้ย บ่ยากเด้บ้านเฮา กินข้าวกับแจ่ว กินกับต้มหน่อไม้แล้วเด้ นี่แหละ ต้มหน่อไม้ กินข้าวกับแจ่ว ข่อยลดความอ้วนอยู่ <laughs> หาแนวมันบ่มีไขมันนี่ล่ะมากินนะครับ กำลังลดความอ้วนอยู่นะครับเด้อ กำลังลดความอ้วนอยู่ เลยแบบว่า หาแนวมันบ่มีมันนี่ล่ะมากินนะครับ เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าฮัก เขารู้ตนแสดหน้ามึงซื่อๆ นี่ละที่ได้ล่างได้หยังนี่แหละครับผม ล้างๆเช็ดๆถูๆแล้วก็ต้ม <coughs> เกลี่ยเปลือกมัน นะครับผมแล้วสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเฮาก็เฮ็ดไปบัดนี้ก็สิได้ลงน้ำต่อ ค่ำมาแล้วก็สิลงน้ำเนาะลงน้ำแล้วก็สิได้อาบน้ำ นอนต่อบัดแต่ละมื้อเฮาครับวิถีบ้านๆเฮาก็จังซี่ล่ะ หาเวียกหางานเฮ็ดนะครับผม นะ เฮาบ่ต้องไป ดิ้นรนหรือเดือดร้อนกับอิหยัง นะครับอันใดมัน เฮ็ดให้เฮาบ่สบายใจเฮาก็ ทำตัวให้สบายใจไปนี่แหละครับผม บ้านเฮามัน หาความสุขได้ง่ายตัวครับผม บ้านเรามันแบบคนบ้านๆเนี่ยหาความสุขให้กับตัวเองได้ง่าย บ่จำเป็นต้องว่า ต้องรวยต้องมีเงินหลายๆนะครับผม หรือพ่อแค่พอใจในสิ่งที่เจ้าของมีนะครับผม แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับผม นะแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว <coughs> เฮ็ดตามวิถีชีวิตเฮาไปเฮาชีวิตวิถีชีวิตบ้านๆเฮา ลูกชาวไร่ชาวนา อยู่กับพ่อกับแม่กัน นี่แหละครับผม ส่ำนี้กับพ่อ บ่ต้องอิหยังหลายหรอกครับผม อยู่ส่ำนี้กับพ่อ เฮาบ่ต้องไป อะไรหลายหาความสุข หาความสุขให้เจ้าของ แต่ละเล็กละน้อยไปพี่น้องเอ้ย นะครับอันไหนที่มันแบบ เมื่อยอกเมื่อยใจเฮ็ดให้เฮาเมื่อย แบบ เอาง่ายๆแค่แบบ ทำชีวิตให้มีความสุข แบบ บ่ไปทุกข์ไปร้อน นะครับ บ่ไปทุกข์ไปร้อน กับเรื่องราว ในโลก อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว ก็มีความสุขแล้วครับผมเนาะ มันก็มีความสุขแล้ว เบิ่งแบบวิธีบ้านๆนะต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้กิน กับแจ่ว เอาหาหน่อไม้ก็ไปหามาเอาได้นี่ บ่ได้ว่า ซื้อมาได้นี่ แต่อันพูดถึงว่าก็สิแพงก็ไปซื้ออยู่หรอกว่า แต่แพงก็ไปซื้อว่าค่าน้ำหมอกน้ำมัน <laughs> ซื้อกินอยู่แถวบ้านเฮาก็พอมีซื้อกินอยู่ครับผม แต่ว่ามันบ่ได้แบบ มันบ่ได้ feel มันบ่ได้ feel มันไม่ได้ feel มันไม่ได้คอนเทนต์ เฮาก็เฮ็ดเป็นคอนเทนต์ไปนั่นละไปหาหมู่หาพวกนำ ได้ไปหาหมู่ได้ไปเล่นนำหมู่ ถามสารทุกข์สุขดิบกันไปนะครับผมบ่ว่า ไอ้ บ่ว่าแน่นบ่ ว่าเต๋านะครับผมแฟนของแน่น บ่ว่ากับแวะหาสร้างตั้มนำ หาหมู่ เล่นนำหมู่นำพวกไปครับผมพี่น้อง นะ โอ้อันนี้มันเจาะแล้วตัวนี้ อันนี้มันเจาะแล้ว หาเล่นนำหมู่นำพวกไปเรื่อยนะครับเพิ่มเป็นคอนเทนต์เอามาเขาก็ได้มาเฮ็ดกินนี่แหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละครับผม แต่ถามว่าคุ้มบ่คุ้มอยู่เด้ คุ้มอยู่เด้ได้หมู่ได้แบบได้เรียนรู้ธรรมชาติ ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของเขาเจ้าเขาเจ้าหาอยู่หากินจั่งใดหั้นนะ เขาเจ้าก็อยู่ได้เด้เขาเจ้าอยู่นำป่านำเขานำผานำภู เขาเจ้าก็หากินตามวิถีชีวิตของเขาเจ้าไป ของเฮาอยู่นำไร่นำนาเฮาก็หากินแบบชีวิตของเฮาไปคือกันครับผม วิถีชีวิตแบบ บ้านๆนี่แหละ เสนอแล้วก็ทำเสนอนำเสนอวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานี่แหละ ให้พวกเจ้าได้เบิ่ง ชีวิตจริงเด้ครับผมชีวิตจริง บางเทื่อมันก็ยิ่งกว่าละครนะครับ ชีวิตจริงบางเทื่อก็ยิ่งกว่าละครนะ ในละครว่าน้ำเน่านะ ชีวิตจริงบางเทื่อก็น้ำเน่าเฮือน แม่นแท้แม่นในโลกโซเชียลแฮงน้ำเน่าครับผม นะครับฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณกันเอานะครับผมเนาะ นะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีดุลพินิจนะครับผมมีความคิดความสามารถนะครับเพื่อที่ ตัดสินอีหยังได้นะครับผมนะ แต่ละคนก็ มีแต่ ระดับแล้วนะครับผม นะ แต่ละคนกับระดับ นะอย่าให้สมกับพ่อแม่ได้ เลี้ยงมาละ เลี้ยงมาผ้าไง อย่าลืมครับอย่าลืมบ้านเฮาเด้ออย่าลืมบ้านเฮา นะครับ วิถีบ้านเฮานี่ล่ะหาความสุขได้ง่ายที่สุดแหละ FC บ่ต้องการอีหยังที่มันเลิศหรูหรอกครับผม แค่มีอยู่มีกินนี่ก็พอแล้วนะครับผม เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าใครเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ก็มีความสุขแล้วครับผม เนาะ ความสุขมันบ่ได้ไปขึ้นที่ว่ามีเงินหลายมีเงินน้อยเด้ FC ความสุขมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่ามีเงินมากเงินน้อย ความสุขมันไม่ที่ว่าผู้ใดสิหามันพ้อ นะครับผม ถ้าเฮาหาพ้อเร็วเฮาก็สิมีความสุขเร็ว นะครับ ถ้าเฮายังไขว่คว้าหามันอยู่หั่น พวกเจ้าหาบ่พ้อง่ายดอกครับผม ความสุขนะ พวกเจ้าบ่หาบ่เห็นได้ง่ายดอก ถ้าพวกเจ้ายังไขว่คว้าหานำหามันอยู่ ความสุขมันอยู่รอบตัวเฮาครับ ความสุขได้เฮ็ดในสิ่งได้ภูมิใจในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ด นะครับ ความสุขอะพอใจในสิ่งที่เจ้าของมี นะครับ เนาะ แห่งเฮาอยากหาความสุขแค่ไหนนะครับ เนาะ แห่งเฮาอยากหาความสุขแค่ไหนความสุขก็แห่งแดนหนีครับผม เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าอันใดคือความสุขของเฮานะ นี่แหละ ความสุขของข่อยแหละ ได้อยู่บ้าน ได้เบิ่งได้แง่งพ่อแง่งแม่ มันก็มีความสุขแล้ว บ่ต้องมีอีหยังมาแบบเสริมเติมแต่ง ใช้ชีวิตแบบวิถีบ้านๆบ่ไปยุ่งไปเกี่ยวกับไผมันเฮ็ดให้ผมแบบ สบายใจมากขึ้นครับผมเนาะบ่ไปยุ่งไปเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้ใดมันเฮ็ดให้ผมแบบ สบายใจมากขึ้นครับผมนะ แต่ว่าถามว่า กำลังใจก็มีให้คือเก่าล่ะครับผมกับมิตรกับสหายนะครับ กำลังใจให้มิตรให้สหายนะครับผมมันก็มีให้คือเก่าหั่นละ แต่ว่า มันก็สิอยู่ที่ตัวเฮานี่แหละครับผมความสามารถเฮามีได้เท่าใด มันก็ได้เท่านั้นแหละครับ อย่าคิดอีหยังหลายครับพี่น้อง อย่าคิดอะไรเยอะ คิดเยอะแล้วก็ปวดหัวนะครับผมเอาเรื่องของตัวดีกว่านะครับเนาะ เรื่องของตนเองเครื่องของตัวเองดีกว่า เฮ็ดให้เจ้าของแนวใดมันมีความสุขเฮ็ดไปครับผม แนวใดอันใดๆที่เฮาทุกข์เฮาก็พอปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางพอปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน นะครับ นี่แหละ เขาเรียกว่าชีวิตครับผม ที่บอกมาทั้งหมดนี่คือชีวิตของผู้ผาเองนี่ล่ะ <laughs> ชีวิตของผมเองนี่แหละครับผมบนชีวิตของผู้ใดดอก ผมก็ได้มา แบบพิจารณาแล้วก็ เฮาเฮ็ดชีวิตเฮาให้มีความสุขก็ได้ครับผมเนาะ นะครับ เราทำชีวิตเราให้มีความสุข เฮาก็มีความสุขครับ นี่แหละ ชีวิตของข่อยล่ะ บ้านๆเฮาจั่งซี้ล่ะ ส่ำนี้ก็มีความสุข นะครับส่ำนี้ก็มีความสุข มันหลายๆมันก็สิบ่มีหม้องให้มันสุขเด้เนาะ ก็สิ อีกหม้อหนึ่ง นะครับก็สิได้อยู่สองหม้ออยู่ ได้อยู่สองหม้ออยู่ครับผม เดี๋ยวเอาเก็บขึ้นกัน ได้อยู่สองหม้ออยู่ อันใดเป็นตาแซ่บเราก็ต้มก่อนนะอันใดมันเป็นตาแข็ง อันใดมันยัง พอได้อยู่ก็เราค่อยต้มอีกเทื่อหนึ่ง ส่ำนี้ละ แซ่บๆ แซ่บๆ บ่ได้หยังหลายดอก ชีวิตคนเฮามันก็ไปได้แล้วครับผม ชีวิตคนมันก็ไปได้แล้ว ใช้ชีวิตได้แล้ว ส่ำนี้ละ แค่ต้มหน่อไม้กินข้าวกับแจ่วนี่ก็ใช้ชีวิตได้แล้วเด้ แล้วเขาก็ลดความอ้วนพร้อมนะ อันใดที่มันทุกข์ก็ปล่อยวาง อันใดที่มันเฮ็ดบ่สบายใจก็อย่าสิใส่ใจนะ เอฟซีเด้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ล่ะ จ่มสู่เจ้าฟังซื่อดอก ปาดหน่อไม้ ปาดหน่อไม้ไปจ่มไป ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ นี่เขาลงหม้อแล้ว ลงหม้อต้มแล้ว ลงหม้อต้มแล้ว เดี๋ยว มันมีเกลือ เกลือติด ใส่เกลือหน่อยหนึ่งด้วยครับ มันจืดเร็ว ถ้าใส่เกลือหน่อยหนึ่งมันก็จะจืดเร็วนะครับผม ต้มใส่เลยหม้อหนึ่งนี่ละนะครับผม เดี๋ยวมารอซิมกัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ